หมากชีวิตใต้พสุธาณเมืองหลวงอันโออาของแคว้นเจ้าขุนพลหลี่มู่ผู้ชาญฉลาดและซื่อสัตย์กำลังเผชิญหน้ากับแผนการร้ายที่ถูกวางไว้เพื่อโค่นล้มเขาจากตำแหน่ง แผนการนี้ซับซ้อนราวกับหมากกระดานที่ยากจะคาดเดา หลี่มู่รู้ดีว่าทุกย่างก้าวของเขาต้องเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เพราะศัตรูของเขามีอำนาจและพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดเขา หลี่มู่จึงเริ่มวางแผนตอบโต้ โดยใช้ความรู้และความสามารถทั้งหมดที่เขามี เพื่อปกป้องตนเองและแคว้นเจ้าให้พ้นจากภัยอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา เขาเรียกประชุมบรรดาขุนนางผู้ภักดี และหารือถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาร่วมกันวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของศัตรู เพื่อหาทางรับมือกับแผนการร้ายที่ถูกวางไว้ ในขณะเดียวกัน ฮ่องเต้ปัจจุบันทรงอ่อนแอและถูกขุนนางกังชินชักใยอยู่เบื้องหลัง อำนาจที่แท้จริงจึงอยู่ในมือของเหล่าขุนนางที่คอยแสวงหาผลประโยชน์ใส่ตน ฮ่องเต้ไม่ทรงทราบถึงแผนการร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นและยังคงทรงเชื่อมั่นในเหล่าขุนนางเหล่านั้น สถานการณ์ในราชสำนักจึงเต็มไปด้วยความขัดแย้งและการแข่งแย่งชิงดี ขุนพลหลี่มู่รับรู้ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในราชสำนักและรู้สึกเป็นกังวลอย่างมาก เขาตัดสินใจที่จะเข้าเฝ้าฮ่องเต้และกราบทูลถึงความจริงที่เกิดขึ้น แต่เขาก็รู้ดีว่าการกระทำเช่นนี้อาจนำมาซึ่งอันตรายต่อตัวเขาเอง หลี่มู่ตัดสินใจที่จะเสี่ยง เขาเข้าเฝ้าฮ่องเต้และกราบทูลถึงแผนการร้ายที่ถูกวางไว้ รวมถึงความจริงที่ว่าเหล่าขุนนางกังฉินกำลังชักใยอยู่เบื้องหลัง ฮ่องเต้ทรงตกพระทัยเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด พระองค์ทรงเริ่มตระหนักถึงความจริงที่ว่าพระองค์ทรงถูกหลอกใช้มาโดยตลอด ฮ่องเต้ทรงขอบคุณหลี่มู่ที่กล้าหาญและซื่อสัตย์ พระองค์ทรงให้สัญญาว่าจะทรงดำเนินการเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและลงโทษเหล่าขุนนางกังฉิน แต่ฮ่องเต้ทรงเตือนหลี่มู่ว่าการกระทำของเขาอาจทำให้เขาตกอยู่ในอันตราย หลังจากที่หลี่มู่เข้าเฝ้าฮ่องเต้ ข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็แพร่กระจายไปทั่วเมืองหลวง เหล่าขุนนางกังชินทราบว่าแผนการของตนถูกเปิดเผยแล้ว พวกเขาจึงเริ่มวางแผนที่จะกำจัดหลี่มู่ให้เร็วที่สุด พวกเขาส่งคนไปลอบสังหารหลี่มู่ แต่หลี่มู่สามารถเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้ง ด้วยความช่วยเหลือจากเหล่าทหารผู้ภักดีและสหายที่คอยให้ความช่วยเหลือ หลี่มู่รู้ดีว่าเขาไม่สามารถอยู่เฉยได้อีกต่อไป เขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องตนเองและแคว้นเจ้า หลี่มู่ตัดสินใจที่จะรวบรวมกำลังพลและเปิดโปงความชั่วร้ายของเหล่าขุนนางกังฉิน เขาเริ่มติดต่อกับเหล่าขุนนาง ผู้ภักดีและประชาชนที่เดือดร้อนจากการกระทำของเหล่าขุนนางกังฉิน เขาสัญญาว่าจะนำความยุติธรรมมาสู่แคว้นเจ้า และจะลงโทษผู้ที่กระทำผิดอย่างสาสม คำสัญญาของหลี่มู่ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม ผู้คนจำนวนมากเข้าร่วมกับเขาและพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรม หลี่มู่และผู้สนับสนุนของเขาเริ่มวางแผนที่จะโค่นล้มอำนาจของเหล่าขุนนางกังฉิน แผนการของหลี่มู่เริ่มขึ้นด้วยการเปิดความชั่วร้ายของเหล่าขุนนางกังฉินต่อสาธารณชน เขาใช้หลักฐานที่เขามีทั้งหมด เพื่อแสดงให้เห็นถึงการทุจริตและการใช้อำนาจในทางที่ผิดของเหล่าขุนนางกังฉิน หลักฐานของหลี่มู่สร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนจำนวนมาก พวกเขาเริ่มตระหนักถึงความจริงที่ว่าพวกเขาถูกหลอกลวงมาโดยตลอด ความโกรธแค้นและความไม่พอใจของผู้คนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เหล่าขุนนางกังฉินพยายามที่จะหยุดหลี่มู่ แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เมื่อความโกรธแค้นของผู้คนถึงขีดสุด พวกเขาจึงลุกฮือขึ้นต่อต้านเหล่าขุนนางกังฉิน การประท้วงและการจลาจลเกิดขึ้นทั่วเมืองหลวง ผู้คนเรียกร้องให้ลงโทษเหล่าขุนนางกังฉินและนำความยุติธรรมมาสู่แคว้นเจ้า สถานการณ์ในเมืองหลวงเริ่มวุ่นวายและควบคุมไม่ได้ เหล่าขุนนางกังฉินพยายามที่จะปราบปรามการประท้วง แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะผู้คนจำนวนมากเข้าร่วมการประท้วง ฮ่องเต้ทรงตระหนักถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและทรงตัดสินใจที่จะเข้าแทรกแซง พระองค์ทรงประกาศว่าจะทรงลงโทษเหล่าขุนนางกังฉิน และจะนำความยุติธรรมมาสู่แคว้นเจ้า การประกาศของฮ่องเต้ได้รับการต้อนรับด้วยความยินดีจากผู้คนจำนวนมาก พวกเขาเชื่อมั่นว่าฮ่องเต้จะทรงทำตามสัญญาที่พระองค์ทรงให้ไว้ ฮ่องเต้ทรงสั่งให้จับกุมเหล่าขุนนางกังฉินและนำตัวมาลงโทษตามกฎหมาย เหล่าขุนนางกังฉินถูกจับกุมและนำตัวมาลงโทษตามกฎหมาย บางคนถูกประหารชีวิต บางคนถูกจำคุกตลอดชีวิต และบางคนถูกเนรเทศออกจากแคว้นเจ้า การลงโทษเหล่าขุนนางกังฉินทำให้ผู้คนพึงพอใจและเชื่อมั่นในความยุติธรรมของฮ่องเต้มากยิ่งขึ้น ฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งขุนนางผู้ซื่อสัตย์และมีความสามารถเข้ามาดำรงตำแหน่งแทนเหล่าขุนนางกังฉิน แคว้นเจ้าเริ่มกลับสู่ความสงบและความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง หลี่มู่ได้รับการยกย่องและสรรเสริญจากผู้คนจำนวนมาก เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นขุนพลใหญ่และมีอำนาจในการปกครองแคว้นเจ้า หลี่มู่ใช้ความรู้และความสามารถของเขาในการพัฒนาแคว้นเจ้าให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เขาให้ความสำคัญกับการเกษตร การค้าและการทหาร เขาปรับปรุงระบบการปกครองและกฎหมายให้มีความยุติธรรมมากยิ่งขึ้น แคว้นเจ้ากลายเป็นแคว้นที่แข็งแกร่งและมั่งคั่งที่สุดในยุคสมัยนั้น อย่างไรก็ตามความสงบสุขของแคว้นเจ้าก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อแคว้นฉินเริ่มขยายอำนาจและรุกรานแคว้นต่างๆรอบข้าง แคว้นเจ้าเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของแคว้นฉิน หลี่มู่รู้ดีว่าการเผชิญหน้ากับแคว้นฉินเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาจึงเริ่มเตรียมการป้องกันแคว้นเจ้าอย่างที่เขาเสริมสร้างกำแพงเมืองสร้างกองทัพที่แข็งแกร่ง และสะสมเสบียงอาหารให้เพียงพอการทำสงคราม ในที่สุดสงครามระหว่างแคว้นเจ้าและแคว้นฉินก็เริ่มต้นขึ้น หลี่มู่นำทัพเจ้าต่อสู้กับทัพชินอย่างกล้าหาญ เขาใช้ยุทธวิธีที่ชาญฉลาดและสามารถเอาชนะทัพชินได้หลายครั้ง ทัพชินไม่สามารถบุกเข้าแคว้นเจ้าได้ง่ายๆ สงครามดำเนินไปเป็นเวลานาน และสร้างความเสียหายให้ทั้งสองแคว้นเป็นอย่างมาก หลี่มู่และทหารของเขาต่อสู้อย่างสุดกำลังเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิด แต่ในที่สุดหลี่มู่ก็ถูกใส่ร้ายโดยขุนนางทรยศที่แฝงตัวอยู่ในราชสำนัก ขุนนางผู้นั้นได้ส่งข่าวเท็จไปยังฮ่องเต้ว่าหลี่มู่กำลังคิดบฏ ฮ่องเต้ทรงเชื่อข่าวเท็จและสั่งให้ปลดหลี่มู่จากตำแหน่งและจับกุมตัว หลี่มู่ถูกจับกุมและถูกประหารชีวิตอย่างไม่เป็นธรรม การตายของหลี่มู่สร้างความเสียใจให้กับผู้คนจำนวนมาก พวกเขาเชื่อว่าหลี่มู่เป็นวีรบุรุษที่ปกป้องแคว้นเจ้าจากภัยอันตราย หลังจากที่หลี่มู่เสียชีวิต แคว้นเจ้าก็อ่อนแอแรงและถูกแคว้นฉินยึดครองในที่สุด ผู้คนในแคว้นเจ้าต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของแคว้นฉิน และต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย เรื่องราวของหลี่มู่กลายเป็นตำนานที่เล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ ผู้คนยังคงจดจำเขาในฐานะวีรบุรุษผู้กล้าหาญและซื่อสัตย์ที่ปกป้องแคว้นเจ้าจากภัยอันตราย แม้ว่าเขาจะถูกใส่ร้ายและถูกประหารชีวิตอย่างไม่เป็นธรรม แต่ชื่อเสียงของเขาก็ยังคงอยู่ตลอดไป